กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับรายการบันเทิงสมาคมนะครับช่วงนี้เราจะไปเจาะลึกทุกประเด็นข่าวนะครับที่เราได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงและอันไหนจริงอันไหนไม่จริงไปชมกันเลยครับ
มาถึงหนุ่มนักดนตรีมาเซอร์ครับที่มารับบทเป็นหนึ่งนักแสดงในเรื่องเกรียนฟิกชั่นอย่างโบ๊ทมือเบสวงเดอะเยอที่ครั้งนี้ครับได้มีโอกาสมาร่วมแจมในภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งว่าแต่บทบาทที่ได้รับจะเป็นอย่างไรและความยากง่ายต่างจากอาชีพนักดนตรีอย่างไรหรือไม่ตัวหนุ่มโบ๊ทเองจะติดใจในการแสดงหรือเปล่าอันนี้ต้องไปถามเขากันเองครับ
เรื่องนี้ฮะ Green Fiction ผมรับบทเป็นเขต เขตก็คือเป็นแฟนของทิปที่รับบทกิฟซี่วันนี้เรื่องนี้เราเล่นเป็นแฟนกัน ก็ตัวเรา character เขตเนี่ยจะเป็น หนุ่มเหมือนกับว่าไฮโซขี้แอคขับรถสปอร์ตดูแบบเพย์บอยอะไรเงี้ยครับดูไม่น่าไว้ใจ ก็ทำให้ตัวเฟียส ที่รับบทโดยที่เป็นพระเอกนะฮะ ก็ ไม่ค่อยไว้ใจให้มาคบกับพี่สาวเขาอะไรเงี้ยครับก็เกิดปัญหาขึ้นในเรื่องนิดหน่อยนะฮะอย่างที่บอกมาตั้งแต่แรกคือ ผมเป็นคนรับงานแสดง ชนิดที่ว่าแบบ เข้ามาแจม บทเรื่องนี้บทนิดนึงเรื่องนั้นบทนิดนึงอะไรเงี้ยครับดูหลายๆโทนว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ย เราแจมไปหลายเรื่องนะฮะแต่ว่าภาพนี้น่าจะเป็น4น่าเป็นเรื่องที่4ครับผม ก็ ผมนับเป็นโทนนะฮะเพราะว่าเรื่องทุกเรื่องที่รับมันคนแทบจะคนละโทนหมดเลยฮะก็อย่างที่ เคยบอกไว้หลายหลายหลายอันเลยคือบอกว่างานแสดงของผมเป็นงานที่ผม มองเป็นงานงานหนึ่งที่เราทำเต็มที่ แต่ว่าเราไม่ได้ ตั้งความฝันอะไรกับมัน คือผมฝันกับทางวงดนตรีเป็นหลักอะไรเงี้ยครับอย่าง การเป็นดาราหรือว่าซูเปอร์สตาร์ที่เห็นทั้งหลายก็คือแบบ มันเป็นการ อย่างเวลา acting action เราเป็น inner ของตัวละครตัวนั้น แต่ว่าเล่นออกมาผ่านตัวเรา แต่ว่าพอขึ้นบนเวทีเนี่ยนับ hi-hat ขึ้นมาปุ๊บบรรเลงปุ๊บคือ inner แล้วตัวเรา ทั้งคือล้วนๆคือเป็นเราหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ที่
ครับผมมันเต็มที่
พี่โบ๊ทชอบแบบการเป็นศิลปินมากกว่าหรือว่าการเป็นนักแสดงมากกว่ากัน
แน่นอนครับก็ต้องเป็นร็อกสตาร์มากกว่า ถ้าอย่างที่ผ่านมาที่เล่นมาหลาย ๆ เรื่องนะฮะทำให้เรารู้ว่าเราเริ่มชอบบทประมาณไหน หนังโทนไหนแบบไหนเราเล่นได้อะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าอะไรเข้ามาก็จะดูบทก่อน ดู สิ่งที่ production จะออกมาเป็นยังไงทิศทางไหนอะไรเงี้ย ถ้าเหมาะกับเราเราก็รับครับผม
แล้วตอนนี้มีติดต่อมาบ้างหรือยังคะ
มีเข้ามาเรื่อย ๆ ครับ แต่ว่า ก็ปฏิเสธไปหมด ส่วนตัวผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาดูหนังเรื่องนี้อยู่แล้ว ผมรู้สึกว่า หนังวัยรุ่นอะไรเงี้ยมันดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ มันทุกคนเคยผ่านมาอะไรเงี้ยครับก็น่าจะสนุกน่าจะอินกับทุกคนได้อะไรเงี้ย
ค่ะฝากผลงานของพี่โบ๊ทหน่อยค่ะ
ก็วง The Year นะครับผมเป็นมือเบสวง The Year จากค่าย Small Room ครับผมอัลบั้มออกเรียบร้อยแล้วนะฮะอัลบั้ม Y แล้วก็มีคอนเสิร์ตทัวร์อยู่เรื่อยๆ อัปเดตทัวร์ได้ที่ facebook.com/theyeartheyear นะครับส่วนผลงานการแสดงเนี่ยก็ น่าจะมีเรื่อยๆอยู่ที่บท ครับผมที่เหมาะกับผม
มารับบทเป็นผู้ชายไฮโซขับรถสปอร์ตเพลย์บอยที่แตกต่างจากบุคลิกจริงอย่างสิ้นเชิง แบบนี้ไม่รู้จะแอบหลงเสน่ห์นางเอกของเราไปด้วยหรือเปล่าครับ เรียกว่าต้องคอยกันนานข้ามปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาวกวงร็อกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างบอดี้สแลมจากค่ายจินนี่เรคคอร์ดที่จะได้ดูภาพยนตร์คอนเสิร์ตบอดี้สแลมนั่งเล่น จากฝีมือการกำกับของพี่ยงทรงยศสุขมากอนันต์ที่มีป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมนั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกซะด้วย ในวันฉายรอบสื่อมวลชนครับนำทีมมาโดยพี่ตูนบอดี้สแลมที่มาพร้อมกับไม้เท้า เนื่องจากมีอาการเจ็บขากับเพื่อนๆในวง เราไปฟังสัมภาษณ์และบรรยากาศในงานกันครับ
มันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เราพูดคุยกันว่าบอดี้สแลมอยากจะมีคอนเสิร์ตที่แตกต่างไปจากคอนเสิร์ตโดยเฉพาะครั้งก่อนหน้านี้ก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ที่ราชมังนะซึ่ง มันเหมือนกับมันก็ สำเร็จไปในทิศทางด้านหนึ่งที่มันสุดๆแล้วก็เลยอยากจะลองหมุนมาทางอีกทางหนึ่งเป็นคอนเสิร์ตแบบเบาๆเล็กๆแล้วก็ได้ทำดนตรีในแบบที่
ผ่อนคลายหน่อยครับ
ผ่อนคลายลงมาก็เลยเป็นที่มาของการทำบอดี้สแลมนั่งเล่นแล้วก็เนื่องจากว่าการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้มันมีหลายอย่างที่แตกต่างไปจากทุกสิ่งที่บอดี้สแลมเคยทำมาเราก็เลยคิดว่าในการบันทึกภาพของการแสดงสดมันก็ควรจะแตกต่างไปด้วย เราก็เลยตกลงกันว่าถ้างั้นเนี่ยเราทำให้มันเป็นหนังเลยก็แล้วกันแล้วก็ ไปชวนผู้กำกับที่เขาทำหนังจริงๆเนี่ยมาเป็นผู้กำกับก็ได้เป็นคุณทรงยศสุขมากอนันต์ครับ
คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศมันก็คงแตกต่างจากการดูที่บ้านนะเนาะ
ใช่ครับ
มีเพื่อนในการดูหลายๆคนมีระบบเสียงที่ มันรองรับที่น่าจะดีกว่าที่บ้านอย่างแน่นอนเพราะผมก็คาดว่าคงไม่มีใครทำลง 7.1 ที่บ้านแน่
ใช่ครับ คือยกเว้นซิว่าที่บ้านคุณมีโรงภาพยนตร์ระบบนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ดูคอนเสิร์ตบอดี้สแลมร่วมกันในโรงภาพยนตร์แล้วก็ มันก็จะได้ร้องด้วยกันได้ปรบมือด้วยกันเหมือนกับดูคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ครับโอ้โหเป็นคอนเสิร์ตที่บอดี้สแลมพูดเยอะที่สุดยาวที่สุดตัดต่อนานที่สุด
ยาว
เวลาซ้อมก็นานที่สุด
เวลาซ้อมก็นานที่สุด
นานที่สุดเพราะว่าน้ำท่วม
พอดีน้ำท่วมด้วยก็เลยยิ่งเพิ่มเวลาซ้อมนะ
ครับ
ฉากออกแบบยากติดตั้งยากที่สุด
แต่ก็เป็นผมบอกได้เลยว่า สำหรับพวกเราเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดที่พวกเราจะเล่นได้แล้วก็จะคิดได้ในวินาทีนี้แล้ว อยากจะทำคอนเสิร์ตนี้ด้วยความแตกต่างจากที่เราเคยทำมา ในสนามกีฬาก็ตามที่เราเคยเล่นที่ราชมังนะครับแล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ตที่เราทัวร์คอนเสิร์ตปกติเราคิดมันโดยพื้นฐานของอยากให้มันแตกต่าง ทีนี้พี่เต้ก็เลยคิดต่อว่า ในเมื่อมันต่างแล้วเนี่ยไอ้ตัวบันทึกการแสดงสดเนี่ยตัว DVD เนี่ย มันก็ควรจะแตกต่างด้วยเป็น อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรเหมือนเดิม ก็เลยคิดว่าพี่เต้ก็เสนอไอเดียว่าควรจะทำเป็น ภาพยนตร์คอนเสิร์ตดีไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาว่ามันก็ดูดีแล้วน่าตื่นเต้นดีครับ
ความจริงแล้วเอาแบบจริงๆเลยนะครับมันมีความรู้สึกส่วนตัวค่อนข้างเยอะฮะคือผมรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นอะถ้าเกิดสมมุติว่า เราจะได้เห็นคอนเสิร์ตของ Body Slam ในโรงภาพยนตร์นะฮะคือมันมีหลายเหตุผลนะฮะที่คอนเสิร์ตนี้มันลงตัวในการทำเป็นโรงภาพยนตร์อย่างแรกคือด้วยขนาดของคอนเสิร์ตที่ความจุมันน้อยมันทำให้บัตรก็จะค่อนข้างแพงแล้วก็ ผู้คนที่อยากจะดูคอนเสิร์ตนี้ก็เลยโอกาสก็จะน้อยลงเพราะว่าความจุก็น้อยบัตรก็แพงบางคนก็มาดูไม่ได้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันก็ออกฉายได้ทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งในบัตรราคาเท่ากับตั๋วภาพยนตร์ทั่วๆไปเลยนะดังนั้นมันก็เลยทำให้ทุกคนที่พลาดโอกาสในการได้ดูคอนเสิร์ตนี้จริงๆก็จะได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ไม่รู้ดิผมว่ามันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกับการที่ได้เห็น ภาพของคอนเสิร์ตขึ้นไปอยู่บนจอใหญ่ๆแล้วก็ mix เสียงออกมาเป็นระบบ 7.1 รอบทิศแบบนี้ แล้วเวลาเสียงคนดูร้องตามเราก็รู้สึกได้ว่ามันร้องอยู่รอบๆตัวเราจริงๆอะไรทำนองนี้ครับมันเป็นความตื่นเต้นที่แฝงความอยากส่วนตัวเข้าไปด้วยฮะซึ่งอันนี้ไม่รู้วงเป็นด้วยหรือเปล่าแต่ผมมาเป็น
แค่คาดหวังให้ทุกคนมีความสุขออกไป ทุกคนเข้ามาแล้วได้นั่งฟังเพลงที่ทุกคนประทับใจในอีกท่าทีหนึ่งท่วงทำนองหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน อย่างมีความสุขแค่นั้นเอง แล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้เสียงในโรงภาพยนตร์ได้ครั้งแรกในชีวิต
อย่างเต็มที่
ก็แค่นี้ครับ
18 เมษายนครับ เป็นต้นไปในเครือ Major Cineplex นะครับเช็ครอบฉายได้ที่เว็บไซต์ของ Major เลยนะครับ
ฉายในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณแล้วครับ ใครที่พลาดไปไม่ได้ดูคอนเสิร์ตวันจริงมาดูกันอีกครั้งได้ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนนี้เป็นต้นไป เฉพาะโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์เท่านั้น ต่อกันด้วยอัปเดตครับผมข่าวความคืบหน้าของอาการพี่ตูนบอดี้สแลมซึ่งงานนี้เจ้าตัวออกมาเผยอาการป่วยเอ็นขาฉีก หลังจากเล่นผิดท่าตอนเตะกีฬาฟุตบอล และแถมงานนี้ครับก้อยรัชวินแฟนสาวคอยให้กำลังใจไม่ห่าง
ตอนนี้เริ่มที่จะลงน้ำหนักได้บ้างครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับจากอาทิตย์หน้าก็คงจะลองลงน้ำหนักแบบเต็มๆกว่านี้ครับตอนนี้ยังไม่กล้าลงเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจะเล่นกีฬาหนักๆคุณหมอว่าน่าจะ 6 เดือนถึง 9 เดือนนะครับ ก็เล่นกีฬาปกติผมชอบเล่นกีฬาบ้าพลังอยู่แล้ว แล้วก็ อุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาเนี่ยแหละครับฟุตบอลครับเตะในซอยบ้านเนี่ยแหละครับ จริงๆแล้วโชคดีเพราะว่าเราหยุดทัวร์พอดีครับ มันก็คงมีบ้างแต่ว่ามัน ไม่ได้ถึงกับบั่นทอนว่าเราคงจะเล่นไม่เต็มที่เราก็มีเท่าไหร่แล้วก็ใส่เท่านั้นนะครับคุณหมอบอกอยู่แล้วว่า <laughs> เดี๋ยววันนั้นคุณหมอใจดีไปล็อกข้อเท้าให้ด้วยครับ ก็อาจจะขยับได้มากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วที่ จากปากคำของคุณหมอนะครับคือ เขาบอกว่าเอ็นตรงนี้มันค่อนข้างจะคือถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันเสี่ยงต่อการเป็นเรื้อรัง มันเสี่ยงต่อการเป็นระยะยาวคือถ้าอยากหายขาดแล้วไปใช้ชีวิตหนักๆอย่างที่เราเคยเล่นกีฬาหนักๆอย่างที่เราเคยทำเนี่ยก็ต้อง อดทนอดกลั้นหน่อยต้องพักมันจริงๆไม่งั้นมันจะเรื้อรังแล้วติด อย่างที่บอกคือประมาณ 6-9 เดือนนะครับคุณหมอก็นัดทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็มีกายภาพตลอดเคยใส่เฝือกใหญ่กว่านี้วันนี้ก็ลดระดับลงเป็นแค่เหล็กติดดามที่ข้อเท้า
ยังใส่เฝือกอยู่แต่
ใช่ครับยังต้องให้เท้ามันอยู่ในรูปที่ถูกต้องอยู่ครับเพื่อให้เอ็นมัน เข้าที่ให้มากที่สุดครับ
ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมคะ
ยังมีบ้างครับถ้าเราลงน้ำหนักมากๆครับครับ
คอนเสิร์ตใกล้ๆนี้นะคะอย่างช้างเฟสไหว
จะมีปัญหาไหมคอนเสิร์ตใกล้
อย่างที่บอกคือไม่น่าจะมีในเรื่องการแสดงแน่นอนก็เต็มที่มี100ก็ใส่120มี80ก็ใส่100อะไรเงี้ยครับทำเกินตัวมาตลอด
พยาบาลส่วนตัวดูแลดีไหมครับ
ก็ดีครับดีครับก็
ดูแลไงบ้าง
พยาบาลส่วนตัวก็เจ็บด้วย
เขาก็เจ็บขาอยู่ครับ
เป็นอะไรยังไงบ้าง
จริงๆก็ทำตามอัตภาพครับ ครับก็คือใครมีเวลาก็เดินดูแลเน้นหนักไปที่ก็ให้กำลังใจกันมากกว่าเพราะว่ามันของอย่างนี้มันต้องใช้เวลาเนาะกำลังใจสำคัญที่สุด เขาเป็น อะไรที่ขาสักอย่างเป็นซีสหรืออะไรนะซีสหรืออะไรเงี้ยครับ
ต้องผ่า
ผ่าครับ
เมื่อไหร่ยังไงคะ
ผ่าไปแล้วครับผ่าไปแล้วครับ
อันนี้ซีที่ไหน
ที่ขาครับ
หรือว่าป่วยพร้อมกันทั้งคู่เลย
ครับครับปีชงครับ
ปีชงจริงเหรอ
ไม่รู้ผม
ใครดูแลใครยังไงคะ ใครดูแลใครคะเจ็บทั้งคู่เลย
ก็นั่นน่ะสิครับ ผมลำพังตัวเองยัง
ห้ามอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ ต้องแบบห้ามกันอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตตามที่ปกติเท่าที่เราทำได้นะครับก็ ต่างคนต่างต้องทำงานเนาะ ก็ห้ามก็แบบยังต้องออกไปข้างนอกอยู่
อาทิตย์หน้าน่าจะเดินได้เป็นปกติแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่กล้าเดินเยอะเพราะกลัวกลับมาเหมือนเดิมเรียกว่าไม่เกินร้อยแต่ยังไงงานนี้พี่ตูนก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นยาวถึง6เดือนเต็มเลยครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับช่วงหน้านะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วกับรายการบันเทิงสมาคมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนครับเราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นข่าวในวงการบันเทิงในช่วงสุดท้ายกับรายการบันเทิงสมาคมครับ